สวัสดีค่ะ พบกับเกวรรณนากับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆแต่มีสาระที่จะทำให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะ มีคนมากมายนะคะ สงสัยนะคะว่าการที่เรามาเชื่อพระเยซู เราก็ได้รับความรอดแล้ว มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยค่ะว่าคนที่เชื่อพระเยซูแล้วทำบาปหลายๆครั้งเนี่ยเขายังได้รับความรอดหรือไม่นะคะ และผู้ที่จะให้ความกระจ่างกับเรานะคะ วันนี้ก็คือท่านอาจารย์มนูศักดิ์และท่านก็นั่งกับเราณตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์อยากจะสอบถามนะคะว่าการที่เรามาเชื่อพระเยซูอะค่ะ แค่เราตัดสินใจเชื่อเราก็ได้รับความรอดมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ก็ถ้าจะมองในแง่มุมหนึ่งมันก็ง่าย
ค่ะ
ใช่แต่ว่า ถ้าเราจะคิดถึงทั้งหมดเลยเนี่ยคือว่าถ้าเราจะรอดด้วยกำลังความสามารถหรือการทำดีของเราเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่มันง่ายเพราะว่าส่วนที่ยากเหลือเกินเนี่ยพระเยซูทำให้เราหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นด้วยความรักด้วยพระคุณพระเจ้าเนี่ยก็เลยเหลือส่วนที่ไม่ยากให้เราทำ
ค่ะ
ที่เราจะทำได้แล้วก็พระองค์ก็รักมนุษย์มากนะครับเพราะฉะนั้น จึงได้เรียกร้องเรื่องความเชื่อ
อืม
เพราะเรื่องความเชื่อนี่นะทุกคนมีได้เด็กก็มีได้วัยรุ่นผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ
ค่ะ
คนจนคนรวยคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้หรือว่าคนมีความรู้มากมาย ทุกคนสามารถมีความเชื่อได้
ค่ะก่อนที่เราจะมาเชื่อพระเยซูเนี่ยเราก็ต้องกลับใจใหม่ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้อยากให้อาจารย์อธิบายนะคะว่าการกลับใจใหม่นี้คืออะไรคะอาจารย์
คือการกลับใจใหม่หมายถึงว่าเราตัดสินใจ
ค่ะ
ที่จะละ สิ่งเดิมความเชื่อเดิม จุดยืนเดิมของเรา มารับเอาสิ่งใหม่
อืม
จากพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าเชื่อวางใจและพร้อมจะเดินในทางใหม่นี้เหมือนที่พระเยซูบอกว่าออกจากทางกว้างมาเดินทางแคบ
โหแล้วตอนกลับใจใหม่เนี่ยเราต้องกลับใจใหม่ตอนไหนคะอาจารย์ถึงเราจะได้รับความรอดอะค่ะ
แหมกลับใจใหม่ตอนไหนเลยมันก็ขึ้นอยู่กับเราแต่ละคนว่า
ค่ะ
จะตัดสินใจตอนไหนอย่างผมนี่นะครับได้ยินเรื่องพระเยซูกว่าจะตัดสินใจกลับใจใหม่จริงๆเนี่ย1
อ่า
ปี
อืม
มันเป็นกระบวนการที่เราต้องเคลียร์กับตัวเองด้วยแล้วก็นั่งลงคิดว่า
ค่ะ
เราจะพร้อมจริงไหมเพราะว่าเรารู้เลยว่าถ้าเรามาทางนี้จริงๆเนี่ยเราทัวร์ลงแน่นอน <laughs> หรือว่าครอบครัวต่างๆแต่
ค่ะ
ในที่สุดเราก็ตัดสินใจว่า
ค่ะ
เป็นไงเป็นกันเรามาทางนี้นั่นแหละครับกลับใจใหม่แล้วก็ได้เริ่มต้น
ค่ะ แล้วท่าทีของการกลับใจใหม่นะคะมันเป็นยังไงคะอาจารย์
ท่าทีของการกลับใจใหม่หมายถึงว่าเราตัดสินใจแล้วว่า
ค่ะ
เราจะเลิกเราจะละทิ้ง สิ่งเก่าทางเก่าแล้วมารับเอาสิ่งใหม่
ค่ะ อืม
ที่มาจากพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าเราตั้งใจแล้วว่าเราจะเดินทางนี้
แล้วเราต้องใช้เวลานานขนาดไหนคะขบวนการที่เราจะกลับใจใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันใช้ขบวนการนานไหมคะ
คือมันแล้วแต่แต่ละคนนะอย่างของผม1
ค่ะ
ปีนะฮะ เพราะว่ารู้ดีว่ามันมีการจ่ายราคาด้วย
ค่ะ
จ่ายราคาในแง่ที่ว่าครอบครัวไม่เข้าใจเพื่อนฝูงเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะ คัดค้านไม่เห็นด้วยนะแล้วก็จะมาต่อว่าเรามาต่างๆเหล่านี้ซึ่งอันเนี้ยมัน แต่สำหรับบางคนก็รวดเร็วนะ เพราะว่าเขาแสวงหาอยู่แล้ว นะเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่เขาไม่พอใจกับ ชีวิตที่เขาอยู่เวลานี้แบบนี้ก็อาจจะเร็วหน่อยครับ
ค่ะ ทีนี้มีคนเคยบอกว่าคริสเตียนเนี่ยดีจังเลยอะเวลาทำบาปกลับใจก็ได้รับการอภัย
ครับ
ดูเหมือนว่าเราจะได้เปรียบกว่า คนเชื่อ เรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อาจารย์มองยังไงคะสำหรับคนที่กลับใจใหม่บ่อยๆแล้วก็ทำบาปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างนี้เราต้องเข้าใจว่า สิ่งที่พระคำพระเจ้าบอกไว้มันเป็นเรื่องจริงก็คือว่าถึงแม้เรามาเริ่มต้นชีวิตคริสเตียนแล้วถ้าเราทำผิดบาปเนี่ยเรายังกลับมาสารภาพบาปแล้วก็ได้รับการยกโทษจากพระเจ้าอันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็พระคำพระเจ้าก็สัญญาไว้อย่างนั้น
ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าเป็นพระคุณซ้อนพระคุณที่พระเจ้าทรงให้แก่เราแต่ว่าวัตถุประสงค์ของการที่พระเจ้าจัดเตรียมแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่เพื่อให้เราทำบาปไปเรื่อยๆหรือว่าทำบาปแบบ
อืม
ชะล่าใจหรือว่าโอ้ดีมากเลยเราก็ทำบาปไปเรื่อยๆไม่ใช่อันนี้คือความเข้าใจผิด
ค่ะ
ในเรื่องพระคุณพระเจ้าแต่ที่พระเจ้าให้เรา ให้พระคุณแก่เราเพื่อเราจะ กลับมาหาพระเจ้าและสารภาพบาปเนี่ยเพื่อว่าเราจะได้เรียนรู้จักการดำเนินชีวิตพึ่งพาพระเจ้าได้มากขึ้นแล้วก็ ปรับปรุงตัวเองและรู้ว่านี่คือจุดอ่อนนี่คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังและไม่กลับไปหามัน ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นไม่ถูกความบาป ในอดีตเนี่ยมาครอบงำหรือมาดึงเรากลับไปทำให้เรามีความหวังใจเหมือนกับว่าเราเรียนรู้ อะไรบางอย่างการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าก็ไม่ใช่ง่ายในโลกทุกวันนี้แต่ว่ามันมีพลาดได้เพราะเราอ่อนแอแต่ทุกครั้งที่พลาดเราลุกขึ้นได้ทุกครั้งเพราะว่าพระเจ้าให้อภัยแก่เรา
ค่ะ
เหมือนผมเรียน ปั่นจักรยานล้มจนโอ้โหบาดแผลเต็มไปหมดแต่วันหนึ่งผมก็ปั่นได้แล้วก็ไม่ล้มอีกเลย
อืม
แต่มันผ่านการล้มหลายครั้งแต่การล้มแต่ละครั้งมันสอนเราไง ว่าเราจะทรงตัวยังไงต่างๆเหล่านี้
อืม
นี่คือ พระคุณพระเจ้าที่มุ่งให้เราเนี่ย ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเราจะไม่พลาดเลยเราจะมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นมันไม่ได้รวดเร็วอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในกระบวนการของการเติบโตเราก็มีล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ค่อยเรียนรู้แล้วก็แข็งแกร่งขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเรียนรู้จักระมัดระวังตัวเองได้ดีขึ้น
เหมือนกับอาจารย์อธิบายว่าถ้าผู้เชื่อใหม่อะค่ะ ก็จะกลับใจเยอะหน่อยและหลายเรื่องที่เราเคยทำมา
ครับ
เราคิดว่าเราทำได้
ครับ
ที่ทำไม่ได้พอเราล้มบ่อยๆวันหนึ่งเราจะนานๆล้มที
ครับ
จนวันหนึ่งก็ล้มยาก
ไม่ล้มล้มยากใช่
มันมีสิทธิ์ไหมคะว่าเชื่อพระเจ้ามาเรื่อยๆจนนานก็มีสิทธิ์ที่จะล้มอีกมีไหมคะอาจารย์
มีครับ
เพราะอะไรอะคะเป็นสาเหตุที่อาจจะล้มลงได้อะค่ะ
คือ หมายสาเหตุมันเยอะแยะไปหมดนะครับแต่เรารู้ว่า
ค่ะ
ถึงแม้เราบังเกิดใหม่แล้วเนี่ยแต่พระคัมภีร์ก็พูดถึงเรื่องของเนื้อหนังเนื้อหนังนี่ไม่ใช่เนื้อหนังนี้นะแต่ธรรมชาติเนื้อหนังที่อยู่ข้างในเรา
หมายถึงความบาปหรือเปล่าคะ
หมายถึงกิเลสตัณหา
อ๋อ
นะความอยากของร่างกายอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเรา เผลอหรือว่าประมาทหรือว่าชะล่าใจเนี่ยมันก็พลาดได้
อืม
ดังนั้น เมื่อพลาดเราก็ต้องกลับมาหาพระเจ้าแล้วก็สารภาพความผิดบาปขอพระเจ้ายกโทษให้เราแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็เดินไปแล้วก็เรียนรู้ที่จะต้องระมัดระวังแล้วก็เข้า พึ่งพาพระเจ้าและใกล้ชิดกับพระองค์
อืมแสดงว่าคริสเตียนต้องระมัดระวังตลอดเวลาเลยนะคะกับการดำเนินชีวิตเพื่อเราจะได้ไม่พลาด
ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีบางเรื่องเราต้องใช้เวลาพอสมควรที่จะกลับมาอยู่ในจุดเดิมถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ แล้วมันทำให้เรารู้ว่าถ้าเราไม่ใกล้ชิดพระเจ้านะถ้าเราไม่พึ่งพระเจ้าเนี่ย
ไม่สามารถ
เราไม่สามารถเอาชนะได้เหมือนพระเยซูตรัสว่าถ้าปราศจากเราแล้ว ท่านจะทำ
อ๋อ
สิ่งใดไม่ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นการกลับใจใหม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์
ครับ
ของธรรมบัญญัติแต่ว่าขึ้นอยู่กับเรากับพระเจ้า
ครับ ใช่
ร่วมมือกัน
ครับถูกต้อง
นะคะเพื่อเราจะไม่พลาดเรื่องเดิมๆ
ครับ
แล้วเราก็จะระมัดระวังจนวันหนึ่งเราจะแทบจะไม่พลาดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับอาจารย์มากๆเลยนะคะที่อธิบายในเรื่องของการกลับใจใหม่นะคะเมื่อเราเติบโตขึ้นเราก็จะพลาดน้อยลงนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะสำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะที่มีความสงสัยอยากจะ inbox สอบถามข้อมูลต่างๆสามารถ inbox ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวก่อนนะคะแล้วพบกัน EP ถัดไปขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ